คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนด้านหน้านะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสี่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับมีหน้ากว้างติดถนนสี่เลนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนะครับทางด้านทิศเหนือทางด้านข้างนะครับทิศตะวันออกจะเป็นถนนหินคลุกนะครับยาวติดถนนทางด้านทิศตะวันออกอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับด้านหลังก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับยาวติดถนนลูกรังทางด้านท้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับถนนทั้งสองด้านนะครับด้านข้างและด้านหลังกว้าง แปด เมตรนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของลดราคาขายนะครับเหลือเพียงไร่ละหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับเป็นที่ดินติดถนนสี่เลนทำเลดีนะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับอยู่ฝั่งขามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโคราชนะครับใครที่สนใจสามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะสวัสดีครับ